สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ
ใช่แต่เรายังมาทำงานนะ
ยังทำงานนะคะ พวกเราค่ะเตรียมพร้อมในการส่งรถให้กับลูกค้าในทุกๆวันเลยนะชมพู่
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
วันนี้แต่งหน้าแบบว่า สวยนะคะ
ใสๆค่ะ
ใสๆอะไรอย่างเงี้ย แต่งแบบว่า
ยังมีเครื่องสำอางอยู่เลย
เครื่องสำอางนะคะ คือเตรียมตัวที่จะนำรถคันสวยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปส่งให้กับลูกค้าผู้น่ารักของเรานะคะ ที่รออยู่ที่จังหวัดอุดรค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ว่าเราเตรียมรถแบบไหนให้ลูกค้าบ้างค่ะ
ไปดูกันค่ะ
แล้วก็ลูกค้าท่านนี้ค่ะ เราไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนเลยนะคะ แต่ลูกค้าไว้วางใจให้พี่ออฟฟี่ค่ะ แล้วก็ชมพู่นะคะนำรถไปส่งให้ และที่สำคัญค่ะ โปรโมชั่นในเดือนนี้มาแรงมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เราบอกลูกค้าว่าลูกค้าจะได้ ทอง เลิศมากค่ะ มูลค่า สี่พัน กว่าบาทเลยนะคะ เนี่ยได้จริงนะคะ วันนี้จะนำไปเซอร์ไพรส์ให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะมีกล้องบันทึกภาพหน้าหลัง กล้องบันทึกภาพหน้าหลังลูกค้าติดตั้งเพิ่มเองนะคะ เพราะว่าแคมเปญนี้ค่ะสุดพิเศษเลย ลูกค้าใช้เงินไม่เยอะนะคะ ใช้เงินประมาณอยู่ที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สามหมื่น บาท แล้วก็เน้นเป็นส่วนลดอย่างเดียวค่ะ แต่ว่า accessory อย่างอื่นลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะ เน้นส่วนลดเพราะการที่เราดาวเยอะก็จะผ่อนน้อยนะคะ แต่ใช้เงินแค่ สามหมื่น ค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมที่จะไปอุดรแล้วค่ะเรามาพบกับคันที่สองกันนะคะ Mazda สอง Long Top สีขาวมุกด้านหลังของออฟนี่เองค่ะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะ ต่อจากอุดร วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
จังหวัดนครพนม
นครพนมทักนะคะ และที่สำคัญค่ะในมืออีกแล้วชม
<chuckles> ใช่อันนี้ลูกค้าไม่รู้เซอร์ไพรส์นะเนี่ย
ส่งรถ ลูกค้าไม่รู้นะคะ อันนี้เอาไปเซอ่ร์ไพรส์ถึงแบบว่าที่ทำงานเลยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
รถคันนี้ค่ะ ลูกค้าคุณสศิมานะคะซื้อรถเพิ่มมาคันที่สองอ่ะชมพู่คันแรกก็ซื้อกับที่
อืม โอ้
มาสด้าพิจิตรเพชรขอนแก่นนะคะ คันที่สองก็ซื้อเพิ่มกับออฟฟี่ค่ะ แล้วก็เราสองคนก็นำรถนะคะ ไปส่งให้ถึงที่ทำงานเลยทำงานไปเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ รถคันนี้ถึงที่ทำงานแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆก่อนนะว่ารถคันนี้ค่ะโปรโมชั่นอะไรบ้าง แล้วทำไมได้ทองคำนะคะ
อ่า
คันนี้ค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์อ่า
นะคะศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ในส่วนของสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ รอบคันเลยอ่ะ เรามาดูคร่าวๆหน่อย
อืม นี่
ฟิล์มนาโนเซรามิกนะคะ รับประกันให้ เจ็ด ปีค่ะ มีสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ และที่สำคัญค่ะ มาดูด้านในด้วยนะ รถใหม่ค่ะ จะยังไม่แกะถุงพลาสติกเลยนะคะ มีทั้งกล้องบันทึกภาพหน้าและหลังนะคะ ที่เราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า มาดูรอบคันดูความเรียบร้อยค่ะ สวยงามนะคะ โอเคค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางได้ค่ะ วู้ค่ะ วันนี้เราสองสาวนะคะ ก็ได้มาถึงที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า เดินทางมาอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่ากิโลนะคะ
ใช่ค่ะประมาณสามชั่วโมงเลยสาม
อ่า ประมาณสามถึงสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ก็นำรถสวยๆมาให้คุณลูกค้าเลยค่ะ สภาพสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเพียวก็จะส่งมอบรถลูกค้าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่สำคัญนะคะ เราก็จะมีของขวัญให้ลูกค้าด้วยค่ะ
เนเน
เย้
ของขวัญก็คือสุดพิเศษเลยเนาะ
ส่วนพิเศษนี้ลูกค้าไม่รู้นะคะ ลูกค้ารู้ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้มาเซอร์ไพรส์นะคะ
ออกรถกับออฟฟี่ได้ทองค่ะ อย่าลืมแนะนำต่อ
<laughs> เป็นช่วงโปรโมชั่นพอดีเลยใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอให้เฮงเหมือนกันนะคะ
สาธุค่ะ
<laughs>
<laughs>
จ้า อ่า เดี๋ยว เพียวก็จะอธิบายการใช้งานต่อแล้ว เมื่อกี้ก็เซอร์ไพรส์ลูกค้าไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็มาพบกับออฟฟี่อีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะออฟก็แถมทองให้กับลูกค้านะคะ เป็นคันที่สามแล้วนะคะ เป็นทองครึ่งสลึงนะคะ เป็นตามที่พี่ออฟคุยตั้งแต่วันที่เราจองเลยเนาะ ว่าถ้าเราจองและรับรถภายในเดือนนะคะ จะได้ทองตรงนี้เลยค่ะ ขอมอบให้ลูกค้านะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่า น้องจินนะคะ ก็อ่าได้รับการแนะนำต่อมาจากคุณเจงนะคะ ที่มาออก ซี เอ็กซ์ แปด กับออฟค่ะ คุณน้าคนสวยเป็นคนพามาดูรถนะคะ
เออ
ออฟฟี่ก็จัดเต็มให้เลยค่ะขออนุญาตสอบถามนะคะว่าอ่าทำไมถึงเป็นออฟพี่ออฟฟี่หรือว่าเป็นทางโชว์รูมมาสด้าพิจิตรเพชรที่ได้ดูแลค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีโปรโมชั่นอะไรดีๆเหมือนมีพี่ที่รู้จักแนะนำมาค่ะอีกทีหนึ่ง ก็เลยเอออ่ะโอเคลองมาดู
ลูกค้าค่ะไม่ได้บอกนะว่าวันนี้จะถ่าย GoPro
อ๋อเหรอ
ใช่ อ่ะคือเราไม่มีสคริปต์นะคะ คือแบบสัมภาษณ์ real แล้วก็สดมาก แล้วพี่ออฟอ่าดูแลเป็นยังไงบ้างคะ อันนี้พูดได้เลยนะตัวเอง
ดูแลดีมากค่ะ ให้ข้อมูลดีมากทุกอย่างเลยค่ะ
ของแถมชัดเจนไหมคะ
ดีดีมาก ชัดเจนค่ะครบถ้วน
แล้วก็ในส่วนของดอกเบี้ยพี่ออฟก็แนะนำชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรู้สึก
โอเคเลย
ค่ะ ก็วันนี้นะคะครบทั้งสามคันแล้วค่ะออฟฟี่แล้วก็ชมพู่นะคะ ก็ขออนุญาตส่งมอบรถลูกค้าต่อแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเราสองคนนะคะก็ได้ส่งลูกค้าทั้งหมดสามคันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ปลื้มมากเนาะชมพู่เนาะเมื่อวาน่
ใช
มาถึงแบบค่อนข้างหนักใช่ใช่ค่ะดึกมากเลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อยากได้ของแถมที่จัดเต็มแล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ
ดึกเลย ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สามารถทักหาพี่ออฟฟี่ได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ออฟฟี่ สิบ เอ็ม เก้า นะคะ
หรือว่าทักหาชมพู่ก็ได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สาม สาม สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า หก ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เจ ไอ อี ดี โอ ไอ ซี เอช โอ เอ็ม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่โชว์รูม มาสด้า PIJITPHET ของเรานะคะจะมีเพจกลางค่ะ
ถูกต้องค่ะ
มีแอดมินที่คอยดูแลอยู่นะคะ อยากได้แคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พนักงานบริษัท ข้าราชการเกษตรกร พนักงานต่างๆเนี่ยสามารถทักเข้าหาพวกเราได้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย